เดี๋ยวนี้นะครับผมจะมาสอนเพื่อนในการทำบัญชีรายรับรายจ่ายนะครับด้วยโทรศัพท์มือถือเพียงเครื่องเดียวนะครับจะมีวิธีการทำยังไงนั้นเดี๋ยวตามผมมาชมกันเลยดีกว่านะครับไป ครับเบื้องต้นเลยนะครับให้เพื่อนๆหยิบมือถือในมือของเพื่อนๆขึ้นมาก่อนนะครับจากนั้นวิธีแรกเลยคือเราต้องโหลดเจ้าตัวแอปพลิเคชัน Google Sheet ก็คือตัวนี้นะฮะสังเกตไหมครับตัวเขียวๆ ให้เพื่อนๆโหลดมาติดตั้งในเครื่องก่อนนะฮะวิธีดาวน์โหลดนะครับถ้าใครดาวน์โหลดไม่เป็นนะครับก็มาตรงนี้ครับมาตรงที่ Play Store ตรงนี้นะครับเพื่อนๆกดเข้าไปเลยนะจากนั้นนะครับพิมพ์ในช่องค้นหาด้านบนนะครับพิมพ์คำว่า Sheet นะครับ SHEET นี่เห็นไหมครับมันก็จะขึ้น Google Sheet ขึ้นมาให้นะครับเพื่อนๆตัวนี้ของผมได้ติดตั้งลงไปในเครื่องก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ถ้าของเครื่องของใครเนี่ยไม่มีเจ้าแอปตัว Google Sheet เนี่ยเพื่อนๆมันจะมีขึ้นคำว่าติดตั้งนะฮะก็ให้เพื่อนๆกดคำว่าติดตั้งเข้าไปเลยนะครับรอสักแป๊บนึงนะครับจะเร็วจะช้านะขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตในเครื่องของเพื่อนๆนะครับหรือว่า Wi-Fi ของเพื่อนๆนั่นเองนะฮะถ้าให้แนะนำเนี่ยให้เพื่อนๆเชื่อมต่อ Wi-Fi ก่อนนะครับเวลาโหลดแอปเนี่ยมันจะได้รวดเร็วนะครับแต่ว่าถ้าเป็นเน็ตมือถือเนี่ยบางคนก็อาจจะช้าบ้างนะครับแล้วแต่โปรโมชั่นเน็ตมือถือของแต่ละเครื่องอีกทีนึงนะครับพอมาถึงตรงนี้เสร็จนะครับก็ให้เพื่อนๆกดเปิดได้เลยนะครับตอนนี้มันจะเข้ามาสู่หน้านี้นะครับเพื่อนๆสังเกตไหมครับว่าด้านล่างมันจะมีเครื่องหมายบวกสีเทาๆอยู่นะครับให้เพื่อนๆกดเข้าไปเลยจากนั้นนะครับมันจะมีคำว่าสร้างสเปรดชีตใหม่นะครับที่เป็นรูปปากกานะฮะให้เพื่อนๆกดเข้าไปได้เลย นี่กดเข้ามาเสร็จนะครับมันจะเข้ามาสู่หน้านี้ให้เพื่อนๆอัตโนมัติเลยนะครับจะสังเกตเห็นไหมครับว่ามันจะเป็นรูปตารางคล้าย Excel นะครับมาดูวิธีแรกกันก่อนนะครับ ให้เพื่อนๆนะ พิมพ์ช่องนะฮะช่องแรกนะพิมพ์คำว่าวันเดือนปีนะครับเวลาเราจะพิมพ์ให้เราแตะไปตรงที่ ช่องนั้นได้เลยนะครับแล้วก็มาพิมพ์ตรงช่องป้อนสูตรหรือข้อความสูตรด้านล่างตรงนี้นะครับพิมพ์คำว่าอย่างผมก็ช่องแรกเราจะใส่เป็นวันเดือนปีนะครับวันแล้วก็ slash เดือนแล้วก็ slash เป็นปีแล้วกัน นะครับช่องที่2นะครับเราจะใส่เป็นรายการนะครับช่องที่3เราจะใส่เป็นรายรับ นะครับนี่ แล้วก็ช่องที่4ช่องสุดท้ายเราจะใส่เป็นรายจ่าย ปั๊บเรียบร้อยแล้วนะครับก็หลังตอนนี้ให้เพื่อนๆมาคลิกด้านบนครับตรงช่องเลข1นี่ให้มันเป็นแถบสีฟ้าๆยาวๆนะครับคลิกไปตรงลำดับที่1ตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็เพื่อนๆมาตรงนี้ครับ ด้านล่างเห็นไหมครับว่ามันจะมีแถบนี้ฮะ กดเข้าไปปุ๊บมันจะมีชิดซ้ายตรงกลางแล้วก็ชิดขวานะครับให้เพื่อนจัดตรงกลางเลยนี่เห็นไหมครับว่าตอนนี้ ช่องตัวหนังสือของเราก็จะอยู่ตรงกลางให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับจากนั้นให้เพื่อนๆขยับช่องครับ มาแตะตรงที่ช่อง A ก่อนนะครับมันจะมีลูกศรเพื่อนๆสังเกตไหมครับว่าตอนนี้มันจะมีลูกศรชี้ซ้ายชี้ขวานะให้ขยับช่องให้มันพอดีก่อนอย่างวันเดือนปีเนี่ยเราไม่ต้องเอากว้างมากนะครับ พอช่องรายการเพื่อนๆแตะเข้าไปตรงตัว B ตรงนี้นะครับแล้วขยับออก ช่องรายการเนี่ยเราอาจจะเอากว้างนิดนึงนะฮะ นี่ นะครับจากนั้นนะครับมาตรงช่อง รายรับนะครับรายรับผมก็ ไม่ต้องกว้างมากก็ได้รายรับรายจ่ายผมไม่ขยับนะครับเอาประมาณนี้แหละนะครับหรือว่าใครจะขยับนะครับขยับออกมาอีกนิดนึงก็ได้นะครับไม่มีปัญหา นะครับแล้วแต่เลยนะครับแล้วก็ ลืมนะครับช่องสุดท้ายมันจะต้องมีอีกช่องหนึ่งก็คือช่องคงเหลือขออภัยนะครับ ลืมใส่ไป คงเหลือ เรียบร้อยนะครับเราก็จะมีอยู่3ช่องด้วยกันจากนั้นนะครับตอนนี้เพื่อนๆจะสังเกตเห็นไหมครับว่ามันดูค่อนข้างจืดไปนะฮะผมก็จะมาใส่สีให้มันอย่างช่อง A เนี่ย ผมอยากจะใส่สีใช่ไหมครับผมก็มาคลิกตรงคอลัมน์ A นะครับจากนั้นเพื่อนๆจะสังเกตเห็นไหมครับว่าด้านล่างมันจะเป็นรูปถังกระป๋องสีอยู่นะครับผมก็กดเข้าไปเลย ผมเอาช่องวันที่เนี่ยผมอยากจะใส่สัก สีฟ้าแบบนี้ก็ได้ครับนี่จะได้สวยเลย เอาสีนี้แล้วกันสีเหลืองแต่ว่าเป็นเหลืองเหลืองอ่อนๆแบบนี้ฮะ ประมาณนี้ได้ครับช่อง B ช่องรายการเนี่ยผมจะเอาเป็นสีฟ้า สีฟ้า สีฟ้า สีน้ำเงินสีฟ้าอ่อนๆแบบนี้นี่ แล้วก็ช่องรายรับนี่รายรับผมจะใช้เป็น สีเขียวแล้วกัน สีเขียวอ่อนนี่เห็นไหมครับแล้วก็รายจ่ายเนี่ย เราก็เอาจากเข้มนิดนึงอาจจะเป็นแดงสีแดงแบบเนี้ย โทนเข้มนะครับเราจะได้เห็นได้ชัดแล้วก็ คงเหลือนะครับคงเหลือช่องนี้ ผมก็จะใส่เป็น สีม่วงอ่อนนะครับนี่เห็นไหมครับว่าตอนนี้ผมก็จะได้ ในแต่ละเมนูเนี่ยมันก็จะกลายเป็นสีสีเรียบร้อยเลย คราวนี้เราลองมาลงรายการกันนะครับ รายการแรกเลยนะครับผมจะเว้นมา1บรรทัดนะครับเพื่อนๆรายการแรกผมจะเว้นมา1บรรทัดคือผมจะมาใส่ตรงบรรทัดที่3ตรงนี้นะครับแล้วใส่วันเดือนปีนะครับสมมุติว่าวันนี้เป็นวันที่30แล้วกัน 30 07/2565 รายการนะครับอย่างของผมเนี่ยเป็น เงินเดือนเข้าแล้วกันเพื่อนๆ เงิน เดือนออกสิไม่ใช่เงินเดือนเข้าเนาะเงินเดือนออก นี่เงินเดือนออก เราก็ต้องมาใส่ตรงไหนครับเพื่อนๆเราก็ต้องมาใส่รายรับใช่ไหมสมมุติว่าเอาเงินเดือนสักเงินเดือนน้อยสตาร์ทใหม่กันจบป.ตรีมา 15,000 นี่ 15,000 ช่องรายจ่ายไม่มีไม่ต้องใส่นะครับคงเหลือนะครับ ช่องคงเหลือตรงนี้สำคัญนะครับ เพราะว่าเราจะต้องใส่สูตรเข้าไปด้วยนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ กดเครื่องหมายเท่ากับนะครับ เครื่องหมายเท่ากับบนแป้นคีย์บอร์ดเลยนะครับมันจะอยู่ด้านบนแถวด้านบนตรงนี้เลยนะฮะ แถวด้านบนนะครับ กดเท่ากับเข้าไป จากนั้นให้เพื่อนๆมาคลิกตรงช่องรายรับครับ ช่องรายรับ คลิกเครื่องหมายลบ จากนั้นก็ลบด้วยรายจ่าย ช่องรายจ่ายใช่ไหมครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือเราจะบวกด้วยคงเหลือก็คือช่องด้านบน เห็นไหมครับว่า เดี๋ยวผมขยายให้กับเพื่อนๆดู มันจะได้เห็นชัดๆ นี่ อันเนี้ยเราก็จะได้สูตรคงเหลือมาง่ายๆแล้วนะครับ จากนั้นให้เพื่อนๆกดเครื่องหมายถูกในช่องฟังก์ชันตรงนี้ได้เลย นี่เห็นไหมครับ เราก็จะได้เงินคงเหลือมาเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าตอนนี้มันอาจตัวเลขมันอาจจะดูยากนะครับ ผมจะทำให้ไอช่องรายรับรายจ่ายแล้วก็คงเหลือเนี่ย กลายเป็นช่องตัวเลขนะครับ ให้เรามาตรงนี้ครับ มาคลิกตรงด้านบนให้มันเป็นแถบสีดำๆนะครับ จากนั้นให้เพื่อนๆไปตรงที่ตัว A ด้านบนที่มันมีขีดๆตรงนี้นะครับ นี่ แล้วมันจะมีด้านล่างครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับว่ามันจะมีคำว่าเซลล์อยู่ด้านข้างตรงนี้ อันเนี้ยด้านข้างตรงเนี้ยมันจะมีอยู่ข้อความกับเซลล์นะครับ ข้อความเนี่ยคือมันจะเป็นการจัดรูปแบบข้อความอะไรต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นขนาดจัดบนจัดล่างจัดสีข้อความอะไรพวกนี้ครับจะมาจัดในช่องข้อความแต่ว่าให้เพื่อนๆมาเลือกตรงที่เซลล์นะครับ มันจะมีคำว่ารูปแบบตัวเลขเนี่ยให้เพื่อนกดเข้าไปเลยนะครับ อันเนี้ยมันจะเป็นอัตโนมัติอยู่นะครับ ให้เพื่อนๆเลือกเป็นตัวเลข นี่เห็นไหมครับ ตอนนี้ช่องรายรับของเราก็จะกลายเป็นตัวเลขอัตโนมัติเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นช่องรายจ่ายนะครับ ก็ทำเหมือนเดียวกันเลยนะครับ ก็ไปกดตรงที่ตัว A ตรงนี้ จากนั้นนะครับ ก็มาตรงที่เซลล์แล้วก็เปลี่ยนเป็น รูปแบบตัวเลข นี่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ช่องคงเหลือช่องสุดท้ายนะครับ ก็ให้เพื่อนๆมาเปลี่ยนเป็นตัวเลขเหมือนกันนะฮะ ปั๊บ เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ทั้ง 3 ช่องเราก็จะได้เป็นช่องตัวเลขเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้เรามาดูรายการกันนะครับ สมมุติว่าวันที่ 30เนี่ยเป็นวันที่เงินเดือนออกใช่ไหมครับ ตอนนี้เราก็จะได้ เงินรายรับมาแล้ว 15,000 นะครับ วันที่ 30เนี่ยของเรามี ซื้อข้าวแล้วกันครับ ซื้อข้าวเที่ยง ข้าวเที่ยง ซื้อข้าวเที่ยง ซื้อข้าวเที่ยงนี้ต้องเป็นอะไรครับเพื่อนๆรายจ่ายใช่ไหมครับ เอาสัก ก๋วยเตี๋ยวแล้วกันก๋วยเตี๋ยวพิเศษ45 บาท นี่เห็นนะครับ แต่ว่าเพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าด้านหลังช่องสูตรของเราที่ช่องคงเหลือมันจะมีอยู่ช่องเล็กช่องเดียวใช่ไหมครับ วิธีการก็คือให้เพื่อนๆนะครับ กดช่อง คงเหลือเนี่ยค้างไว้นะครับแล้วมันจะขึ้น แบบนี้ขึ้นมาให้มันจะมีตัดคัดลอกแล้วก็วางนะครับ ให้เพื่อนๆกดคำว่าคัดลอกนี่ จากนั้นนะครับให้เพื่อนๆมากดตรงช่องด้านล่างนะครับ แล้วก็ลากครับเห็นไหมฮะ ลากครับเป็นคลุมดำแบบนี้นะครับ แล้วก็กดค้างไว้นะครับ กดค้างไว้มันจะขึ้นแบบนี้ขึ้นมาให้นะ แล้วก็กดวาง นี่เห็นไหมครับว่าตอนนี้ยอดเงินมันจะขึ้นให้กับเพื่อนๆมาพรึบหนึ่งเลย นะฮะเดี๋ยวนะครับผมจะพาเพื่อนๆมาใส่รายการสัก 4-5 รายการก่อนครับให้มันเร็วๆไปเลยเดี๋ยวเพื่อนๆจะได้ดูนะครับว่า มัน มีความ ยอดเงินคงเหลือเนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงไปไหมนะครับตามผมมาเลยครับ หวย นี่ถูกหวยเอาสักเลขท้าย2ตัวแล้วกันนะ ถูกหวยสัก 2,000 นะครับ 2,000 บาทเราก็ใส่รายรับตรงนี้ นี่เห็นไหมครับว่าตรงยอดเงินคงเหลือมันก็จะเพิ่มให้เราประมาณนี้นะครับสมมติว่าผมได้รายการประมาณหนึ่งเรียบร้อยแล้วนะครับผมต้องการที่จะเปลี่ยนฟอนต์ทั้งหมดเลยให้มันดูแบบ เป็นสไตล์ของเราอะครับให้เพื่อนๆนะครับไปกดตรงที่มุมตรงนี้เลยนะครับ มุมของ sheet นะครับด้านบนมันก็จะคลุมดำแบบนี้นะครับจากนั้นให้เพื่อนๆไปที่ตัว A ตรงนี้ด้านบนเห็นไหมครับว่า ด้านล่างนะครับมันจะมีแบบตัวอักษรอยู่ในส่วนตัวผมชอบ ฟอนต์ที่ชื่อว่า มะลินี่ละกันนี่เห็นไหมครับ ดูคิกขุมากๆเลยนะครับแต่ว่าไม่ค่อยเข้ากับหน้าตาเท่าไหร่นะฮะหน้าตาโหดตอนนี้เรียบร้อยแล้วนะฮะผมก็จะมาตอนที่เราเลื่อนตรงนี้เพื่อนๆจะสังเกตเห็นไหมครับว่าด้านบนช่องด้านบนมันเลื่อนตามแล้วก็ช่องด้านข้างนะมันก็จะเลื่อนตามทำให้เราไม่สะดวกนะครับเวลาเราจะดูรายการเนี่ยมันก็จะเลื่อนตามเราไปหมดเลยวิธีการตรึงนะครับจะทำยังไงให้เพื่อนๆมากดตรงนี้ครับ ด้านบน กดตรงช่องเลขหนึ่งนะครับช่องด้านหน้าเลขหนึ่งตรงนี้แล้วก็ กดค้างไว้นะครับแล้วมาตรงที่จุด3จุดตรงนี้นะครับมันจะมีคำว่าตรึง กดตรึงไปปุ๊บเพื่อนๆจะสังเกตเห็นไหมครับว่าเวลาเราเลื่อนรายการเนี่ย เจ้าตัววันเดือนปีรายการแล้วก็รายรับรายจ่ายมันจะอยู่เหมือนเดิมนะครับเห็นไหมฮะตอนนี้ผมตรึงด้านบนไว้แล้วอ่ะทีเนี้ยผมจะมาตรึงช่องแรกไว้ด้วยมาคลิกตรงที่ช่อง A ตรงนี้เหมือนกันนะครับจากนั้นก็กดค้างไว้แล้วก็ไปที่จุด3จุดแล้วก็เลื่อนลงไปด้านล่างครับเพื่อนๆมันจะมีคำว่าตรึงเหมือนกันกดตรึงเข้าไปนี่เห็นไหมครับว่าตอนนี้เราก็จะเลื่อนขึ้นด้านบนไม่ทับ ตัวหนังสือแล้วนะครับแล้วก็ด้านข้างเนี่ยครับนี่ นะฮะ ง่ายๆเลยใช่ไหมครับ โอเคนะครับตอนนี้เราก็จะได้เจ้าตัวบัญชีรายรับรายจ่ายแบบง่ายๆเรียบร้อยแล้วนะครับจากนั้นนะครับถ้าเพื่อนๆอยากให้มันแสดงเป็นแผนภูมิใช่ไหมครับเพื่อนๆสามารถมาตรงนี้ครับมาคลุมนะครับคลุมข้อมูลตรงนี้ให้หมดก่อนนะครับนี่เห็นไหมครับตอนนี้ผมจะคลุมทั้งหมดจากนั้นนะครับให้เพื่อนๆไปตรงที่เครื่องหมายบวกนะครับ นี่มันจะมีคำว่าแผนภูมิขึ้นมาให้พอเพื่อนๆกดเข้าไป ระบบจะแสดงแผนภูมิขึ้นมาให้เลยนะครับเพื่อนๆสามารถเลือกได้เลยนะครับว่าอยากจะใช้แผนภูมิประเภทไหนนะครับเป็นกราฟแท่งกราฟเส้นนะครับหรือว่าวงกลมนะครับได้หมดนะฮะนี่ฮะมีตัวเลือกให้เราเลือกได้เยอะแยะมากมายเลยถ้าเพื่อนๆต้องการกราฟนี้เรียบร้อยแล้วนะครับก็กดถูกใจ เห็นไหมครับว่าตอนนี้เราก็จะได้กราฟที่มันแสดงผลให้เราทราบได้เลยว่าตัวอะไรนะครับเป็นรายรับรายจ่ายจะทำให้เราดูภาพเนี่ยได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้ถ้าเราไม่ต้องการก็แค่กดค้างไว้นะครับ จากนั้นก็แค่กดลบแผนภูมินะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค จากนั้นนะครับให้เพื่อนๆกดเครื่องหมายถูกไปได้เลย เนี่ย เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นให้เพื่อนๆกดลูกศรด้านบนออกไปได้เลยนะครับ ตรงนี้เพื่อนๆจะสังเกตเห็นไหมครับว่าของผมจะมีspreadsheet ที่ไม่มีชื่ออยู่ 1 อันนะครับ ก็ให้เพื่อนกดไปที่จุด 3 จุดนะครับ แล้วมาตรงที่เปลี่ยนชื่อนะครับ เปลี่ยนเป็นบัญชี รายรับ รายจ่าย ขีดสักนิดนึงไหมจะได้ดู ง่ายบัญชีรายรับรายจ่ายเปลี่ยนชื่อ เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นอันนี้คือสำคัญที่สุดเลยให้เพื่อนๆกดค้างไว้ครับ นี่หรือว่าจะมาตรงที่จุด 3 จุดก็ได้นะ มัน เหมือนกันนะครับ แล้วให้เพื่อนๆมาเลือกด้านล่างครับ เพิ่มในหน้าจอหลักตรงนี้นะครับ กดเข้าไปปั๊บ แล้วให้เพื่อนๆกดเพิ่มได้เลย เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เพื่อนๆออกไปได้เลยนะครับ จากนั้นเพื่อนๆจะสังเกตเห็นไหมครับ ว่าตอนนี้หน้าจอหลักของผมมันจะมีนี่รายรับรายจ่ายขึ้นมาให้นะครับ ถ้าเพื่อนๆกดเข้าไปปั๊บ มันจะลิงก์มาที่รายรับรายจ่ายใน Google Sheet ของเราทันทีเลยนะครับ เพื่อนๆสามารถระบุ เขาเรียกว่าอะไร เพื่อนๆสามารถระบุรายการเข้าไปได้ทันทีเลยนะครับ เป็นวิธีการเข้าที่ง่ายมากนะครับ ไม่ต้องไปเสียเวลาเข้า Google Sheet 1 2 3 อีกนะครับ ให้เพื่อนๆเข้ามาที่shortcut ที่เราทำไว้เมื่อกี้ได้เลยนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับในการใช้มือถือสร้างบัญชีรับจ่ายแบบง่ายๆ ผ่าน Google Sheet นะครับ ก็หวังว่านะฮะคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆ คนถ้าชอบนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ผมด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับใครที่มีคำถามเกี่ยวกับคลิปนี้นะครับเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาตอบทุกคอมเมนต์เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมไปละครับ